สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอ เนื้อหาในรายวิชาคณิตศาสตร์สร้างสรรค์ 2 จะทำโดยเด็กหญิงพรวลัยเฮงสิริสินสกุล และเด็กหญิงสุพรเฉินม.1/10 ค่ะ เสนอคุณครูอุมาพรวัฒนา โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ค่ะ ไปดูข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อแรกจงพิสูจน์ว่าถ้า x เป็นจำนวนคู่แล้ว 2x บวก 3 เป็นจำนวนคี่ โดยเราจะใช้รูปแบบการพิสูจน์เป็นรูปแบบทางตรงนะคะ จะได้ว่า เราจะกำหนดให้ x เป็นจำนวนคู่ เป็นประพจน์ p แล้ว x 2x บวก 3 เป็นจำนวนคี่เป็นประพจน์ q นะคะ เราไปเริ่มพิสูจน์กันเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มให้ โดยเราจะกำหนดให้ประพจน์เป็นจริง โดยเราจะให้ x เป็นจำนวนคู่ เป็นจริง จะได้ว่า x คูณ x เท่ากับ 2 คูณจำนวนเต็ม โดยเราจะกำหนดจำนวนเต็มเป็นตัวแปร m นะคะ ต่อไปเราจะทำการพิสูจน์ 2x คูณ 2x บวก 3 เป็นจำนวนคี่ พิสูจน์ว่า 2x บวก 3 เป็นจำนวนคี่หรือไม่ โดยเราจะนำจากที่กำหนดเมื่อกี้นี้นะคะ จาก x เท่ากับ 2m จะได้ว่า 2x บวก 3 เท่ากับ 2 คูณ 2m บวก 3 และจากเมื่อกี้นี้ที่เขาบอกว่า 2x บวก 3 เป็นจำนวนคี่ โดยเราจะนึกว่าจำนวนคี่จะได้ว่า 2 คูณ 2 คูณจำนวนเต็มบวก 1 จะได้ว่า 2 คูณจำนวนเต็มบวก 1 เป็นจำนวนคี่นะคะ อันนี้เราก็จะคิดไว้ก่อน ต่อไปเราจะ ทำยังไงให้ มันได้รูปแบบนี้ โดยเราจะเอา 3 แยกเป็น 2 บวกกับ 1 ก็จะได้เป็น 2 คูณ 2m บวก 3 เอ้ย ขอโทษค่ะ บวก 2 บวก 1 และต่อไปเราจะทำการเอา วงเล็บตรงนี้ออกนะคะ จะได้ว่า เราจะเอา 2 กระจายเข้าไปนะคะ จะได้ว่า 4m บวก 2 บวก 1 แล้วเราก็จะใส่วงเล็บไว้ตรงนี้ เราก็ได้มา เป็นครึ่งหลังแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการ ดึง 2 ออกมาเพื่อให้ได้รูปแบบที่เราต้องการค่ะ ก็จะกลายเป็น 2 คูณกับ 2m บวก 1 แล้วก็บวก 1 อีกรอบหนึ่งค่ะ เราได้รูปแบบที่เราต้องการแล้ว เราก็ต้อง ดูว่าข้างในวงเล็บเป็นจำนวนเต็มหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นจำนวนเต็มอยู่แล้ว แล้วก็เขียนว่า เมื่อ 2m บวก 1 เป็น จำนวนเต็มค่ะ สรุปได้ว่า P ถ้าแล้ว Q เป็นจริงค่ะ ดังนั้น ถ้า x เป็นจำนวนคู่ แล้ว 2x บวก 3 เป็น จำนวนคี่ เป็นจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ